หลังจากที่เราได้น้องปลามาแล้วเนี่ย เราจะทำการย้ายน้องไปสู่น้ำใหม่ทันที ส่วนอันเนี้ยตอนเช้าน้องมีน้องๆรอดอยู่ก็เลยตักไปเพิ่มด้วย ก็จะใช้น้ำเดิมของน้องนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนน้ำน้องนะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำลูกปลาทั้งสองที่เนี่ยมารวมตัวกันแบบนี้ ปรับอุณหภูมิไปเลย 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง เอาให้ชัวร์ที่สุด เลี้ยงในกระบะปูนเนี่ยเรายกพื้นที่ให้ลูกปลาทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะให้พื้นที่น้ำน้องเยอะๆเลย ส่วนตรงเนี้ยเราจะไม่ได้ตักน้องปลาออกทีละตัวนะ เราก็จะใส่น้ำเดิมน้องเข้าไปด้วย เพราะว่าน้ำค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็น้องปลาจำนวนน้อย อาหารที่เราจะให้น้องก็ยังเป็นอาหารสดอยู่ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะไม่ได้เสียมาก ช่วง 7-10 วันเนี่ย อ่างเนี้ยน่าจะสบายสบายเลยล่ะ ถ้าถึง 7 วัน 10 วันแล้วเนี่ย น้องก็จะมีไซส์ที่กินเก่ง เริ่มแข็งแรง เราก็จะเปลี่ยนน้ำ 100% ได้แล้ว